ขิตปาฏิหาริย์ เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดย drjoedispenza แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อติการหนุนภักดี ความสัมพันธ์ของโลกกับวัฏจักรสุริยะ เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองในแต่ละวัน ทุกเช้า ดวงอาทิตย์ส่องแสงแทนที่ความมืด ความอุ่นสบายแทนที่ความหนาวเย็นของค่ำคืน พืชเริ่มสังเคราะห์แสงและผู้คนรู้สึกปลอดภัย สิ่งนี้จึงเป็นเหตุผลที่เมื่อ 14,000 ปีก่อนคริสตศักราช ภาพการเคารพบูชาดวงอาทิตย์จึงถูกวาดไว้บนแผ่นหินและผนังถ้ำ ตำนานนับไม่ถ้วนรวมถึงอารยธรรมอียิปต์โบราณและเมโสโปเตเมีย ชาวมายัน และชาวแอซเท็ก ชนเผ่าอะบอริจินในออสเตรเลียและอื่นๆ บูชานับถือดวงอาทิตย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงเป็นแหล่งกำเนิดความรู้แจ้ง แสงสว่างและปัญญา ไม่ว่าจะที่ใดก็ตาม วัฒนธรรมส่วนใหญ่รับรู้ว่าดวงอาทิตย์เป็นผู้ควบคุมสูงสุดของสรรพชีวิตบนโลก โดยว่าหากปราศจากดวงอาทิตย์ ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดดำรงอยู่ได้ ร่างกายของมนุษย์เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นสิ่งที่ส่งและรับข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ผ่านพลังงานที่สั่นสะเทือน ประกอบด้วยคลื่นแสงและข้อมูลเป็นระเบียบ เนื่องจากแรงโน้มถ่วง ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เป็นสสารในโลกสามมิตินี้ เป็นคลื่นแสงและข้อมูลที่เป็นระเบียบ เนื่องจากแรงโน้มถ่วง เช่นเดียวกับที่เราแต่ละคนเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เรายังเป็นข้อต่อเล็กๆในสายโซ่ของโลกแห่งสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งแต่ละชิ้นไม่อาจแยกออกจากสายโซ่ทั้งหมด หากมองภาพใหญ่ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปฏิเสธการเชื่อมโยงต่อกันระหว่างพลังงานของดวงอาทิตย์ พลังงานของโลก กับพลังงานของสิ่งมีชีวิตทุกสปีชีส์ในระดับไมโคร ที่คุณต้องทำทั้งหมด ก็เพียงมองดูวงจรชีวิตของผลไม้หรือพืชผัก เพื่อทำความเข้าใจการพึ่งพาอาศัยกันนี้ ผักหรือผลไม้เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ และเมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสม เช่น น้ำ อุณหภูมิ แร่ธาตุในดิน และการสังเคราะห์แสง สภาพโดยรวมนี้ทำให้เมล็ดพันธุ์แตกหน่อ ท้ายที่สุด ลำต้นที่งอกงามของเมล็ดพันธุ์กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ รวมถึงเป็นแหล่งยังชีพและสารอาหารของสิ่งมีชีวิตหลากชนิด ห่วงโซ่อันซับซ้อนและสมดุลอันละเอียดอ่อนโยนของทุกอย่างที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากตำแหน่งเฉพาะตัวของโลกในระบบสุริยะของเรา เป็นที่รู้จักกันว่าพื้นที่อยู่อาศัยใต้รอบดาวฤกษ์ มันเป็นระยะห่างจากดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ของเราที่ทำให้ดาวเคราะห์มีน้ำในรูปแบบของของเหลว แม้ดวงอาทิตย์อยู่ห่างออกไปเกือบ 93 ล้านไมล์ แต่มันส่งผลอย่างมากต่อชีวิตบนโลก เพราะโลกและดวงอาทิตย์เชื่อมโยงกันด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า จุดประสงค์ของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโลก คือปกป้องโลก จากผลกระทบที่เป็นอันตรายของรังสีจากดวงอาทิตย์ และจุดดับบนดวงอาทิตย์ รังสีคอสมิกและสภาพอากาศของอวกาศในรูปแบบอื่นๆ แม้ว่าเรายังไม่สามารถทำความเข้าใจทั้งหมด แต่จุดมืดบนดวงอาทิตย์เป็นบริเวณที่มืดและเย็นมาก ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาภายในสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ มันอาจมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 32,000 ไมล์ ให้คิดว่าจุดมืดบนดวงอาทิตย์เหมือนกับฝาขวดโซดา ถ้าคุณเขย่าขวดแล้วเปิดฝาออก มันจะปล่อยโฟตอนหรือว่าแสง และรังสีคลื่นความถี่สูง รูปแบบอื่นๆออกมามากมาย หากเราไม่มีเกราะป้องกัน และฉนวนกันความร้อนจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก ชีวิตที่เรารู้จักนั้นก็ไม่สามารถดำรงอยู่ เราจะกระหน่ำด้วยอนุภาคอันตรายที่หลั่งไหลมาไม่หยุด เช่น เมื่อเกิดเปลวสุริยะ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกจะปกป้องดาวเคราะห์ดวงนี้ โดยการหักเหโฟตอนจำนวนหลายล้านตันที่ถูกปล่อยออกมา ซึ่งเรียกว่าการปลดปล่อยมวลจากชั้นบรรยากาศโคโรนา การปลดปล่อยมวลจากชั้นบรรยากาศโคโรนาเป็นการระเบิดของพลาสมาและสนามแม่เหล็กขนาดมหึมามาจากชั้นบรรยากาศโคโรนาของดวงอาทิตย์ ซึ่งส่งมวลจากแรงระเบิดพุ่งไปไกลหลายล้านไมล์ในอวกาศนั้น ผลของมันจะมาถึงโลกหลังจากการระเบิดประมาณ 24 ถึง 36 ชั่วโมง การปลดปล่อยมวลนั้นสร้างแรงบีบอัดแก่สนามพลังโลก ทำให้แกนเหล็กของโลกร้อนขึ้น เมื่อแกนดังกล่าวเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจึงเปลี่ยนสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโลก การประทุเหล่านี้เป็นวัฏจักรสุริยะที่เกิดขึ้นทุกๆ 11 ปีโดยประมาณ และมันมีโอกาสรบกวนสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งบนโลก เริ่มมีการบันทึกวัฏจักรสุริยะในปี 1765 แต่ในปี 1915 เด็กชายชาวรัสเซียอายุ 18 ปี ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ ซีเชฟสกี้นำพาความเข้าใจเรื่องดวงอาทิตย์และความสัมพันธ์ของมันกับโลกไปไกลอีกขั้นหนึ่งเมื่อเขาใช้ช่วงฤดูร้อนสังเกตดวงอาทิตย์ ระหว่างฤดูร้อนนั้น เขาเริ่มตั้งสมมติฐานว่าช่วงเวลาที่เกิดกิจกรรมบนดวงอาทิตย์อาจมีอิทธิพลต่อโลกของสิ่งมีชีวิต 1 ปีต่อมา เขาเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และตอนที่ไม่ต้องออกไปรบเพื่อรัสเซีย เขาเฝ้าสังเกตดวงอาทิตย์ เขาสังเกตเห็นว่าการสู้รบรุนแรงขึ้นหรือแผ่วลงตามความรุนแรงของเปลวสุริยะ ต่อมา ชีเชฟสกี้รวบรวมจำนวนเหตุการณ์ในอดีตของ 72 ประเทศ ตั้งแต่ปี 1749 ถึง 1926 และเปรียบเทียบเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองและสังคมแต่ละปี เช่นการเริ่มสงคราม การปฏิวัติ การเกิดโรคระบาด และเหตุรุนแรง กับการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ นำเสนอสหสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมของดวงอาทิตย์กับความไวต่อการถูกกระตุ้นของมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจพอกันคือ กิจกรรมของดวงอาทิตย์นั้นยังสัมพันธ์กันกับความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ รวมถึงนวัตกรรมทางสถาปัตยกรรม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอีกด้วย ทุกจุดที่คุณเห็นเส้นสีแดงพุ่งขึ้นในกราฟ แทนการเกิดเปลวสุริยะหรือจุดมืดในช่วงปี 1750 และ 1922 ส่วนเส้นสีน้ำเงินแทนเหตุการณ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นภายในช่วงเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุด ชีเชฟสกี้ระบุว่าเหตุการณ์สำคัญที่สุดของประเทศนี้ 80% เกิดขึ้นช่วงที่มีกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ และมีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก ดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานซึ่งบรรจุข้อมูลเสมอ ดูจะสอดคล้องเกือบสมบูรณ์กับกิจกรรม พลังงานและการตระหนักรู้ของโลก รวมถึงช่วงเวลาที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ในปี 2017 พวกเราอยู่ในช่วงที่วัฏจักรสุริยะมีกิจกรรมเกิดขึ้นมาก ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีการพูดถึงกันมากว่า พลังงานจากแสงอาทิตย์มีผลต่อโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยอยู่อย่างไร ในปี 2012 มีผู้ทำนายวันสิ้นโลกว่าวันสุดท้ายในปฏิทินชาวมายัน ซึ่งสัมพันธ์กับวันเหมายันหมายถึงวันสิ้นโลก ทุกวันนี้นักโหราศาสตร์พูดถึงยุคราศีกุมในปฏิทินโหราศาสตร์ แต่ละช่วงกินระยะเวลาประมาณ 2,150 ปี ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่วันวสันต์วิษุวัต เคลื่อนจากดาวจักรราศีหนึ่งไปสู่ราศีถัดไป และการที่มันจะนำไปสู่การตระหนักรู้ใหม่ของมนุษยชาติ นักดาราศาสตร์และนักจักรวาลวิทยา พูดถึงการเรียงตัวของกาแล็กซีและเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่พบได้ยากซึ่งจะเกิดขึ้นทุก 12,960 ปี โดยดวงอาทิตย์จะอยู่ในแนวเดียวกับศูนย์กลางกาแล็กซีทางช้างเผือก ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไร แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ชี้ไปที่วัฏจักรสุริยะ ซึ่งเพิ่มพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมาอย่างโลก ด้วยเพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เชื่อมโยงกับโลกผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และได้รับการปกป้องจากแสงอาทิตย์จากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า พลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นนี้ จะเปลี่ยนทั้งพลังงานของโลก และพลังงานภายในตัวเรา นั่นหมายความว่า พลังงานใหม่นี้มีแนวโน้มที่จะส่งอิทธิพลต่อมนุษย์ทั้งด้านบวกและลบ ขึ้นอยู่กับพลังงานของแต่ละคน เช่น หากคุณรู้สึกแบ่งแยก ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์เอาตัวรอด และตกเป็นทาสฮอร์โมนและสารเคมีความเครียด สมองและหัวใจของคุณจะทำงานไม่สอดประสาน สภาวะนี้จะส่งผลให้พลังงานและการรับรู้ของคุณถูกแบ่งส่วนและเสียสมดุล และการเพิ่มขึ้นของพลังงานจากดวงอาทิตย์จะส่งเสริมสภาวะของการดำรงอยู่ เช่นนั้นแล้ว หากคุณใช้ชีวิตอยู่ในความไม่สอดประสาน ความไม่สอดประสานนั้นจะถูกขยายใหญ่ ในทำนองเดียวกัน หากคุณใช้ชีวิตอยู่กับสมองและหัวใจที่สอดประสานกัน ทำสมาธิทุกวันเพื่อเชื่อมโยงกับสนามรวม และเอาชนะความเชื่อกับทัศนคติอันจำกัดคับแคบ คุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่ความจริง และเข้าใจว่าคุณคือใคร และมีเป้าประสงค์ใดมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราอยู่ใจกลางการเริ่มต้น และมันต้องใช้เจตจำนง การรับรู้ และสติสัมปชัญญะมหาศาลในการทำสมาธิ เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ต่อพลังที่กระตุ้นเร้าได้ง่าย หากเรารักษาสมาธิไว้ได้ แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของความไม่แน่นอน เราสามารถเปลี่ยนพลังงานนี้เป็นความมีระเบียบ ความสอดประสาน และกระทั่งความสงบสุข อันยิ่งใหญ่ทั้งระดับปัจเจกและระดับโลก พูดให้เข้าใจได้ง่ายก็คือ พลังงานนี้รองรับสิ่งที่คุณเป็น นั่นคือสิ่งที่คุณคิดและรู้สึก